ท่าเทพนมลงไปเลยทีละพร้อมกันไป 1 1 2 3ไป1 2 3 4อีกที1 2 3 4อีกที3ครั้ง1 2 3 4โอเค อ่ะ ให้เพื่อนกลับเอาหน้ามุดลงหลุมต่อ ไป โอเคมา ท่าต่อไปเป็นท่ายิงธนูมือซ้ายดึงขากางเกงเพื่อนมา มือขวาสอดใต้หัวเข่าเหนือหัวเข่านะ วาดขาไปด้านหลังวาดขาขวาไปด้านหลังก่อนมือซ้ายจับไปที่สะโพกล่าง แขนด้านขวาดึงมา ข้างซ้ายกดไว้กระตุกข้างขวา1 2 3อีกที1 2 3รอบสองมือซ้ายจับไปที่หน้าขามือขวาขึ้นมาคว่ำข้างบน มือซ้ายจับไว้ที่สะโพกบนสะโพกบนที่รักสะโพกอันนั้นจุดที่สองขึ้นมาอีก โอเคสะโพกกดดึง ดึงดัน ดึง ดึง ดัน โอเค เคลื่อนตัวมา เคลื่อนตัวมา ใครไล่ลงเพื่อนได้ดีมาก
กระดูกไม่ดังนะรู้สึกกบร้องอ่ะ
โอเคมือขวา จับดึงขาเกงมามือซ้ายเอาวางไว้บนเหนือหัวเข่าแขนข้างนี้จะตึงนะแขนด้านซ้ายตึงวาดขาซ้ายไปด้านหลังมือขวาจับไปสะโพกข้างล่าง ดึงดันนะ มือซ้ายดึงมือขวาดันมือซ้ายดึงมือขวาดัน โหสวยมาก พระอาจารย์เก็บภาพด้วยค่ะ ต่อไปใช้มือขวาจับไปที่หน้าขามือซ้ายวาดขึ้นมาไว้ข้างบนมือขวาจับไว้ที่สะโพกบนไป1 2 3อีกที1 2 3เอ๊ะทำไมเหมือนทรมานจังเลยท่านี้ เหมือนจะทรมานนะ ท่าต่อไปเป็นท่าอะไรเอ่ย ขาซ้ายก้าวไปที่ปลายเท้าเพื่อนขาขวาอยู่ด้านหลัง ขามือซ้ายจับไปที่ข้อเท้าพับขึ้นมามือขวากดจุดเวยจงไว้หาจุดเวยจง วาง มือซ้ายทับมือขวาเข้าไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Slowly slowly take out. มอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค take out slowly slowly. โอเค ล็อกขาเพื่อนขึ้นมาอยู่ใช้หัวเข่าเอ้ยขอโทษทีลืมเหมือนเดิมมือซ้ายเอาเท้าเพื่อนเข้ามาใต้จักแร้มือขวาล็อกกดขาหัวเข่าด้านในพร้อมกันเลยทุก1 2 3 1 2 3อ่ะมือขวาจับขาเพื่อนล็อกเอาไว้ผลักออกไปมือซ้ายจับไว้ที่หัวเข่าด้านนอก1 2 3 1 2 3ท่าต่อไปเอาเข่าขึ้นมา ขอโทษทีแทงคอหมูที่รักลืม แทงคอหมูไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
ลืมไปบ้างก็ไม่เป็นไร
1 2 3 1 2 3โอเค อ่ะเอามือเอาขาวางไว้เอาวางไว้เฉยๆโอเคไป1 2 3ป๊อกอีกที1 2 3อัพ มือซ้ายจับไว้ที่ปลายเท้ามือขวาทับส้นเท้าเอ้ยทุบไป1 2 3 1 2 3โอเคผีเสื้อตัวน้อยตรงสะโพกเอามือของเพื่อนลงข้างล่างมือขวาลงข้างล่าง ผลักเข่าเพื่อนขึ้นไปขาขวาดันเข่าเพื่อนขึ้นไปแบบนี้ โอเคด้านนี้เวลาเราอยู่เนี่ยมือซ้ายมันจะถนัดกว่าเอามือซ้ายวางลงก่อน มือขวาทับมือซ้ายตรงจุดตรงข้อต่อสะโพกพอดีนะ กดหมุนกระแทกลงไปอีกที กดหมุนกระแทกโอเคอีกรอบนึง กดหมุนตัวด้วยแล้วก็กระแทกลงไป
To study.
เคลื่อนตัวมาทางด้านซ้ายมือของเรา เหมือนเดิมกดจุดไวจงไปพร้อมกันเลยนะที่รักทีนี้กดเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆปล่อยอีกรอบนึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค
แน่นอนเลย
slowly slowly take out โอเค
โอ้นี่ข้างนี้หนักเลย ข้างนี้
ต่อไป จับขาเพื่อนขึ้นมา มือซ้าย กดที่ข้างในก่อน1 2 3ค่ะ
ใช้เวลาเลย
เสียบข้างหูก่อนลืมไปเสียบข้างหูก่อนที่รัก1 2 3 1 2 3
ว่าเลยท่า
กดไปที่เข่าด้านใน1 2 3 1 2 3 ผลักขาของเพื่อนออกไป กด1 2 3 1 2 3เอาเข่าขึ้นมาเข่าซ้ายขึ้นมา เขย่าเขย่าข้อเท้าเขย่าเขย่า กดขึ้นกระตุกปุ๊บอีกรอบนึงเขย่าเขย่ากระตุกอัพขึ้นไป มือขวาจับไว้ที่ปลายเท้า มือซ้ายทุบไป1 2 3 1 2 3ท่าต่อไปเป็นท่าผีเสื้อตัวน้อย เอาแขนของเพื่อนลง แล้วก็ เอามือขวา วางทับลงไปสะโพกมือซ้ายทับไป กดหมุนกระแทกอีกที กดหมุนตัวด้วยแล้วกระแทกลงไป อีกทีกดหมุนกระแทกลงไปโอเค เรียบร้อย นอนหงายค่ะเพื่อนนอนหงาย นอนหงายค่ะ
ว่าไงครับ เป็นไงบ้าง เริ่ม
เพราะว่าอันนี้มันเป็นท่าทวน ทวนกัน เมื่อวันนี้เราทวน